นี่ดูบึงบัวนะคะ ตอนนี้แดดยังจ้าอยู่เลย สี่โมงกว่าจะห้าโมงแดดยังเปรี้ยง ร้อนมาก ร้อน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  นี่ ดอกบัวตอนเย็นๆมันจะไม่สวยมันหุบหมดแล้ว มีปลาด้วย มีโซนทุ่งนานะคะ ข้าวกำลังแตกก่อ ไปดูนาบัวดีกว่า ฝั่งนี้นาข้าว ซ้ายมือจะเป็นนาข้าว ขวามือจะเป็นนาบัว นี่นาบัวฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นนาบัว นี่ไหม คูณกำลังออกดอก สวยมาก สวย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  นี่คือนาบัว เริ่มหน้าแล้งบัวไม่ค่อยสวย ช่วงก่อนเดือนที่แล้วสวยมาก มันพอเริ่มแล้งแล้วมันไม่สวยแล้ว แต่ดอกก็ยังเยอะอยู่ นี่นะคะป้าย โครงการปลูกบัวหลวง ข้อมูลทั่วไปของบัวหลวงนะคะ เยอะมาก ตั้งแต่มีโควิดเข้ามานี่คนก็น้อย การดูแลก็น้อยตาม เสียดายเมื่อก่อนสวยมาก จุดเช็คอินนี่เป็นร้อยจุดเลยในนี้ พื้นที่สามสิบไร่ อันนี้ทรุดโทรมไปตาม การดูแล สวย โอ้ย นะคะ สวยมาก แต่ได้มันตอนเย็น ดอกบัวมันหุบหมดแล้วไม่สวย นี่นะคะ สนามยิงธนู ตอนนี้น่าจะปิดอยู่ไม่เห็น น่าจะเปิดเฉพาะวันหยุดแล้วมั้ง ตั้งแต่มีโควิดเข้ามานี้ นักท่องเที่ยวจะน้อยน้อย นี่นะคะ คันธนู นี่ คันธนูพร้อมลูกธนู มีหลายแบบให้เราเลือก ที่สอง มีจุดให้อาหารปลาก็ไม่มีคนเหมือนกัน น่าจะหยุดให้บริการอยู่ ไม่มีใครเลย ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา